ศอปส.แทงเรื่องให้ผบ.ตร.ยื่นถอนประกันอานนท์ เพนกวิน ไมค์ อ้างท้าทายอำนาจรัฐ นายสุเมธ ตระกูลวุ่นหนู แกนนำศูนย์กลางประสานงาน นักศึกษาอาชีวะประชาชนปกป้องสถาบัน หรือ ศอปส.พร้อมแนวร่วมศอปส.เข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อขอให้พนักงานสอบสวน สน.สำราญราษฎร์ ยื่นคำร้องต่อศาล เพิกถอนสัญญาประกันตัวผู้ต้องหา 3 คนคือ อานนท์ นำพา พริษฐ์ วิชารักษ์หรือเพนกวิน และภาณุพงศ์ จาดนอกหรือไม้ แกนนำกลุ่มประชาชนปลดแอก พร้อมกันนี้ยังขอให้ตำรวจเร่งเอาผิดดำเนินคดีต่อผู้ต้องหารายอื่นๆ และผู้ร่วมสนับสนุนที่อยู่เบื้องหลัง การกระทำความผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐ นายสุเมธกล่าวว่า เนื่องจากผู้ต้องหาทั้ง 3 ราย ที่อยู่ในระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราว ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนด โดยยังได้เข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มประชาชนปลดแอก บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งคดีดังกล่าวเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐ กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม และเป็นเรื่องละเอียดอ่อน อาจจะกระทบจิตใจของคนในสังคม ทั้งนี้หลังจากผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว ยังพบว่าผู้ต้องหายังคงเข้าร่วมชุมนุม และปราศัยในลักษณะเดิม ซึ่งเป็นการไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาล โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง และท้าทายต่ออำนาจรัฐ รวมทั้งก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ กระทบต่อความเรียบร้อยของสังคม นอกจากนี้ยังเห็นว่าผู้ต้องหามีแนวโน้มที่จะกระทำลักษณะเดิมต่อไปอีก โดยเฉพาะกรณีของนายอานนท์ซึ่งเป็นทนายความ ย่อมรู้ดีว่าการกระทำของตนเองดังกล่าว ถือเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งศาล การออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มศอปส.ในครั้งนี้ไม่ได้ต้องการเป็นศัตรูกับใคร แต่เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอกมีการจับจ้วงสถาบัน และเริ่มบานปลาย จึงต้องออกมาเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีต่อกลุ่มคนพวกนี้